สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะพี่อ้อมจะมาแนะนำวิธีแก้ปัญหาเชือกผูกเอวกางเกงชอบหลุดเวลาเรานำไปซักนะคะนี่ค่ะปกติเราก็จะมัดธรรมดาแบบนี้นะคะตอนนำไปซักเชือกก็จะหลุดออกง่ายมากเลยนะคะหรือว่าปลายเชือกข้างใดข้างหนึ่งจะหลุดเข้าไปในเอวกางเกงนะคะวันนี้พี่อ้อมก็มีวิธีง่ายๆในการมัดนะคะโดยไม่ให้เชือกหลุดเลยค่ะมาดูกันเลยนะคะนี่ค่ะก่อนจะมัดนะคะเราก็ม้วนปลายเชือกให้เป็นปมแบบนี้ก่อนนะคะทั้งสองข้างเลยค่ะเสร็จแล้ววางเชือกในลักษณะนี้นะคะให้ปลายเชือกหันเข้ามาด้านในค่ะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ม้วนปลายเชือกเข้ามาด้านในห่วงตรงนี้นะคะนี่ค่ะทำให้เป็นห่วงแบบนี้นะคะอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยค่ะนี่นะคะวางเชือกในลักษณะนี้ก่อนนะคะให้ปลายเชือกหันเข้ามาด้านในค่ะเสร็จแล้วก็ม้วนปลายเชือกเข้าไปในห่วงตรงนี้นะคะนี่ค่ะเสร็จแล้วก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะหลังจากนั้นค่ะเราก็จับปลายเชือกฝั่งซ้ายนะคะใส่เข้าไปในห่วงฝั่งขวาค่ะ แบบนี้นะคะต่อมาค่ะเราก็จับปลายเชือกฝั่งขวาค่ะใส่เข้ามาในห่วงฝั่งซ้ายเสร็จแล้วก็ดึงปลายเชือกทั้งสองข้างพร้อมกันแบบนี้ค่ะนี่นะคะก็จะได้เป็นปมแบบนี้นะคะซึ่งปมก็สามารถขยายออกได้แบบนี้ค่ะ นี่นะคะเพียงแค่นี้เราก็แก้ปัญหาเชือกผูกเอวกางเกงหลุดได้แล้วนะคะ